เธอชอบเมื่อกี้เธอกินอยู่
ตัวร้อนมากเลยเราอะอัญญา
โอ้โหอัญญา
กินได้เหรอคะ
แม่แม่มดูไหมแม่แม่ม เค้กอร่อยไหมคะ อร่อยนะยิ้มยิ้มหน่อยถ้าอร่อยยิ้มหน่อย
อ่ะ
อร่อยยิ้มหวานหน่อย
ไม่กินไม่กินอันนี้ข้าวโพดกินไม่ได้บิน กินนี้ค่ะลูก โอ้โหคำมันเริ่มเลย กินคำมันเริ่มเลย
ไอ้บากินยังลูก กินยังอ่ะ
ไอ้วะคะ
เอาอะไรเอาเค้กเอาไง อร่อยไหมคะ อร่อยไหม
กอดขาพ่อหน่อยกอดพ่อหน่อย
กอด ให้พ่ออุ้มได้ไหมคะให้พ่ออุ้มได้ไหมคะให้พ่ออุ้มได้ไหมคะ ได้ไหมคะ
เออ
เธอชอบเมื่อกี้เธอกินอยู่
ตัวร้อนมากเลยเราอะอัญญา
โอ้โหอัญญา
กินได้เหรอคะ
อัญญากินอะไรคะอันเนี้ย อัญญากินอะไรอ่ะ
ไปทำผม
ทำสวย อาย
ประชดชีวิต
ไม่พุงไม่จิ้มจิ้มหน้าแม่งเลย
อร่อยไหม อร่อยไหมคะ ชอบไหมลูกมาเที่ยวชอบไหมคะ ฮะ ชอบไหมล่ะมาเที่ยวอ่ะเราอ่ะ
อยากไปเล่นดินทรายทันไหมตรงนั้น ไม่รู้
กล้องพ่อพังแล้วเนี่ย พอแล้วอายึดให้มามีโอ้โห
เอ็มไปดูเลยเดี๋ยว
รอยนิ้วเต็มไปหมด
พาหลานไปเล่นดินทรายตรง
แม่แม่มแม่แม่ม อ่ะแม่แม่มแม่แม่ม
เขายังไม่ได้ขุดทรายเลย
อันเนี้ยอ่ะ
ยังไม่โดนทรายเลย
แม่แม่มดูไหมแม่แม่ม เค้กอร่อยไหมคะ อร่อยนะยิ้มยิ้มหน่อยถ้าอร่อยยิ้มหน่อย
อ่ะ
อร่อยยิ้มหวานหน่อย
ไม่กินไม่กินอันนี้ข้าวโพดกินไม่ได้บิน กินนี้ค่ะลูก โอ้โหคำมันเริ่มเลย
ไอวาล่ะไอวากินไหมไอวากินไหม กินไหมกินไหมอ่ะไอวากินเอง ไอวากินหน่อยอ่ะไอวามากินหน่อยอึ๊บ อันนี้กินไม่ได้ลูกอันนี้กินไม่ได้ กินนี่กินเค้กกินเค้ก
ระวังหงายหลัง
แล้วนม
นี่ไอวาไอลูกไดโนเสาร์อะลูก
แป้น เอาอันนี้เก็บเนี่ยเอาไว้ในจานเถอะ
อ๋อมันเลอะหมดแล้วนะ
ไอวาเล่นไร
หนูดูพ่อสิ
เอ้าเฮ้ย
อะไรอ่ะ เละเทะ กินคำมันเริ่มเลย
ไอวากินยังลูก กินยังอ่ะ
ไอวะคะ
เอาอะไรเอาเช็ดเอา อร่อยไหมคะ อร่อยไหม เอา กินเค้กอร่อยเลยนะ
อย่ากระแทก
ทำไมไม่กินไม่กินเหรอมันร้อนนะข้างนอก
อ้ำ
อ้ำไหมอ้ำไหม
ไม่เอาแล้ว
ไม่เอาแล้วเหรอคะ
เช็ดปากแล้วแบบ ไอวาอ้ำอ้ำก่อน
อ้าว
เช็ดปากเช็ดปากไอวา ไปวิ่งเล่นไปไอวา
กดไม่ได้ลูกกดไม่ได้กดแล้วเดี๋ยวดับนะกดแล้วเดี๋ยวดับกดแล้วเดี๋ยวดับลูก กดแล้วเดี๋ยวดับ อัญญา
พี่นุชเช็ดมือให้ไอวาอัญญาหน่อย
ไอวาเอ้ยไอวาเช็ดยัง
ไอวาจะเหลืออัญญา
เหลืออัญญา เต็มเล็บเลยอัญญา ไม่หิวเลยนะไม่หิวเลยนะเราคนนั้นนะ
กดแล้วเดี๋ยวดับนะ
หิวมาก
ไปไปไป
ไปได้ค่ะ บ๊ายบายก่อนบ๊ายบายไปยัง บ๊ายบายไปแล้วค่ะไปเที่ยวต่อแล้วค่ะ
ไปเดินเดินเดิน
บ๊ายบายค่ะ
ไหนปีกระบูว่าพ่อสิอุ้ยอุ้ยอุ้ย ปีกระบูก่อนเลย
ไม่พลิกค่ะ
ใส่แล้วใส่แล้ว ไปไหนคะ
ไปไหน
ไปเที่ยวเหรอ
บ๊ายบายค่ะ ไอ้มากอดพ่อไหมมากอดพ่อไหมกอดพ่อกอดขาพ่อหน่อยกอดพ่อหน่อย กอด ให้พ่ออุ้มได้ไหมคะให้พ่ออุ้มได้ไหมคะให้พ่ออุ้มได้ไหมคะ ได้ไหมคะมาโอ้ยเขาอยู่กับไอวายิ้มหวานๆทีนึงได้ไหมคะ ไปเที่ยวกันดีไหมไปเที่ยวไหมคะไปไหมคะ ไปเที่ยวไหมคะไปเที่ยวกับพ่อไปไหมคะ ไปไหมไปไหมไปนะไป บ๊ายบายก่อนบ๊ายบายทุกคนก่อนบ๊ายบายค่ะ ไปเที่ยวก่อนนะคะ